เดี๋ยวเราแวะเข้าไปทำบุญกันค่ะ เดี๋ยวจะไปเที่ยวปีใหม่กัน งานปีใหม่ อ๋อ ตรงนู้นแน่ๆเลย ลานตรงนู้นเลยนะ น่าจะใช่ เดินได้เนาะ ได้ได้ ใช่ ยังเป็นตุ่มๆอยู่เลยเนี่ย
หลังไหน
หลังที่หนึ่งกับที่สอง
เนี่ยเหรอ
น่าจะสองหลังนี้เนาะ
อ่ะแล้วรถจอดไหนอ่ะเนี่ย
สงสัย นี่หลังหนึ่งหลังสองใช่ไหมเนี่ยแหละ
อัน
อ๋อ ป้ายเล็กๆเนี่ย
แต่วิวสวยนะ
วิวสวย
เออ
น่าจะจอดตรงนี้ได้ มาชมวิวตรงนี้เนาะ โอ้ยมีสร้างบ้านเพิ่มตรงนี้ด้วย โอ้
พี่ชอบฝั่งนี้มากกว่าพี่ว่าฝั่งขวาสวยกว่า
โหตรงนั้นงานปีใหม่มีเสียงเพลงด้วย
เหมือนยอดเชียงดาว
เชียงดาวอยู่ฝั่งนี้สิเนี่ยที่เมฆขึ้นเนี่ย
เมฆบัง
เมฆบัง
ทำไมเมฆต้องบังด้วยวะแล้วกูจะเห็นได้ไง
ไปบอกเลยเลิกบังได้ละ
ดาวเชียงดาวเราเคยไป
เมฆค่ะ
แล้วปะ
ฮะ
เชียงดาวเชียงเดือนใช่ไหมที่เราเคยไป
ไม่ใช่ยังไม่เคย
ชี้ฟ้า ชี้ดือชี้ดาว
เชียงดาว
เชียงดาวเราเคยไปนอนบ้านที่ ปีที่เขาฝั่ง ชอบฝั่งนี้ เขาดูวิว
เดินชมวิวแล้วกันเนาะ ไปตรงนู้นไหม
ระวังรถข้างหลัง
ตรงนี้มี สวยมากเลย
สวย
อันนี้ดอยหลวงเชียงดาวแต่เมฆ เยอะมากเลย นี่เวลาบ่ายโมง เมฆเต็มยอดดอยเลยดอยหลวงเชียงดาว
ไว้มีหมูกระทะขายด้วย
อยากกินหมูกระทะใช่ไหม
ใช่ไม่อยากกินชาบูอยากกินหมูกระทะ
เป็นหมูกระทะลูกแม่จองไว้แล้ว
หมูกระทะแน่เลย
ผีเกาะ แต่วิวสวยมากจริงๆอะเนาะ สวยไหมลูก
สวยสวย
ดูดิเดินไปนี่เราเหมือนเดินชมหมู่บ้านอะ
เย็นสบาย
เย็นสบายเว้ยเมฆชิดหัวเลยอะพี่ อุ้ยเมฆก้อนใหญ่ ตอนเดินลงก็อย่างเงี้ยเดี๋ยวตอนเดินขึ้นเนี่ย นี่ ชุดเขาสวยมากเลยอ่ะ ชุดปีใหม่ วันนี้เรามาพอดีวันงานปีใหม่เดี๋ยวเราจะเดินไปดู ที่รองรถ เด็กหน้าตาน่ารักทุกคนเลย เด็กน่ารักจังเลยอะ เฮ้ยดีหรอก
อ้าวงานจบแล้วเหรอ
ไม่รู้สิ เหยียบอ้นเหรอ
เออ
ตรงนี้ในบริเวณงานนะคะ เป็นงานปีใหม่ ที่พักเราก็บอกว่าให้มาเที่ยวที่นี่ก่อน นี่ อันนี้ตัวเล็กนิดเดียวดูดิ แล้วใส่คนเล็กด้วย แต่เนี้ยเท่กว่า เท่มาก
อ๋อเป็นแท็กไว้แทน
ไอ้ที่
เขาขายอะไรอ่ะ
อ๋อ ตรงนี้เขาขายส้มตำ มีผลไม้มีสับปะรดด้วยดูสิ เราอยากกินเราซื้อได้ไหม สมมติ ฮะ งานใหม่ ดูดิ เสื้อผ้าเขาสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ เราลองไปถามไหมเขาขาย ไก่ทอดนี่ขายยังไงคะ
เท่าไหร่ ปีกนี่25ค่ะ
ปีก25
ค่ะน่องไก่นี่40ค่ะ
เอาหมดเลยตรงเนี้ยหมดเลย เอาปีกนะปีกไก่นะ มีข้าวเหนียวไหมคะ
ไม่มีค่ะหมดแล้วค่ะ
หมดแล้วอ๋อแสดงว่าขายมาสักพักแล้ว
ขายดีอยู่ค่ะ
ขายดีขายตั้งแต่กี่โมงกันวันเนี้ย
9 โมงค่ะ
9 โมง
แล้วงานปีใหม่นี่เขาจัดวันนี้วันเดียวหรือว่ามี
พรุ่งนี้แล้วก็วันที่ 1อีก1วันค่ะ
อ๋อ
วันนี้วันแรกค่ะ
3 วันเลยเหรอคะ ตรงนี้คือเขาขายหมดเลยใช่ไหม อยากกินสับปะรดไหม
อยากไหม
เห็นร้านนั้นขายสับปะรด
เออเดี๋ยวเราไปซื้อกันก็ได้
เอาไหม อ้อนกินสับปะรดไหม ชุดน่ารักนะ
125ค่ะ125ค่ะ
เดี๋ยวนะ 125ฟังเพลงไหมฟังเพลงปีใหม่ ฟังเพลงปีใหม่ม้ง อันนี้เล่นอะไรกันเนี่ยแหละ แล้วพี่ถ่ายอยู่ ทำไมต้องรับมือเดียว ทำไมใช้สองมือรับไม่ได้
เพราะว่าการเป็นลูกช่างต้องมี การที่แบบ รักเธอคนเดียว
รักเธอคนเดียวต้องเอามือเดียวรับอ๋อ รับไม่ได้นี่ยังไงไม่รักเธอ ไม่เป็นไร บอกว่าถ้ารับทำไมถึงเอามือเดียวรับเขาบอกหมายถึงรักเธอคนเดียว
อะไรนะ
ต้องเอามือเดียวรับ
ทำไมอ่ะ
โอ้ยซ้อมเล่นตอนที่เขาไอเนี่ยที่เขามีสองฝั่งเออ
หาคู่กัน ผู้หญิงผู้ชายนี่ยังเด็กอยู่
ใช่
แล้วเสียงทายเสียงคู่กันด้วย
ใช่ก็โยน
น่ารักนะ
แต่เขาบอกว่าเอามือไขว้หลังไว้ข้างด้วยนะคนเขาบอก
เออ นี่
เช็คเช็ค
มีโชว์เกิดขึ้น อะไรนะ
มีโชว์มีโชว์อ้วนบอก
โชว์
โชว์การละเล่น
มีโชว์
ฮะ
โชว์การละเล่น
โชว์การละเล่นใช่เห็นเราถ่ายรูปไง อ๋อเหรอ เรามาแทรกแซง
เขาเรียกว่าอะไรการเล่น
เออถามสิ
เล่นยังไงโยนอย่างเงี้ยเหรอ
อ่ะรับเร็ว
อ๋อ
เขิน สวัสดีปีใหม่ม้ง3 วันนะอ้น
วันไหนวันแรก
วันนี้วันแรก
อะไรอะไร
แก้วละ20เอา2แก้วไหมแก้วละ20เอา อันนี้ด้วย อันนี้1แก้วนี่1แก้วเอาอย่างละ
ใจนะ แล้วก็น้องจับกีตาร์แล้วก็จับตี ในกล้องสวยมากเลย ซื้อ
สับปะรดที่ดอยแม่ตะมาน อร่อยหวานมาก ตรงนี้ขายอะไร ต้องสำรวจ
ถ้วยละ3ค่ะถ้าเป็นเฟรนช์ฟราย20 บาท
เป็นไฟ20
ใส่ผงเขย่าให้แล้วนะคะ เป็นปาปริก้า
ราดชีสเพิ่มได้ไหมครับ
นี่ เอากี่ถ้วย
อันนี้เป็นบ้านพักสามเหลี่ยมนะคะ หลังที่สอง วิวก็จะได้แบบว่า สองหลังนี้ โอ้โห มองไม่ได้เลย นี่ค่ะ ไปเดินตรงนู้นดิไปเดินไป ทางออกก่อน นี่ไงทางออกค่ะ เดินไป ดอกไม้สวยอ่ะ อันนี้ค่ะ ที่เราจะเข้าพัก สองหลังนี้นะคะ โอเค ได้ค่ะ อ๋อ ขึ้นไปเลยค่ะ คอสมอสเดี๋ยวเราถ่ายก็ได้ แดดแรง
นี้เราไปเดินดูลานกลางเต็นท์ค่ะ ตรงนี้สวยมากเลยเนาะ ที่กว้าง แต่แดดแรงเนาะ หามุมนั่งนี่ พูดเล่นน่ะ ตรงนี้ สวยเจี๊ยบ